ด่วน จับตากระแสลมสองทิศทาง รับมืออากาศเปลี่ยน หนาวชุดใหม่จ่อเข้าอีก 4-9 กุมภาพันธ์ เตรียมหนาวสะท้าน ลมหนาวพัดแรง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 30 มกราคม 2568 คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทย ซึ่งในช่วงนี้ยังคงมีอากาศหนาวเย็นให้ได้สัมผัสอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าฤดูหนาวจะสิ้นสุดลงในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ อากาศช่วงนี้ค่อนข้างแปรปรวน และเตรียมตัวรับมือมวลอากาศเย็นชุดใหม่ในช่วงวันที่ 4-9 กุมภาพันธ์ โดยจะส่งผลกระทบทำให้บริเวณพื้นที่ใดภาคใดมีอากาศหนาวเย็นแบบสุดสถานกันบ้าง และยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดบ้าง จะเกิดขึ้นในช่วงไหน ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากการอัปเดตโมเดลล่าสุดของ ECMWF รวมถึงการแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาชี้ว่าในช่วงนี้มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราเริ่มอ่อนกำลังลง แต่ยังคงมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดนำพาอากาศแห้งและจมตัว รวมถึงความหนาวเย็นจากเทือกเขาหิมาลัยที่พัดพาดผ่านบริเวณประเทศเมียนมาเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในขณะเดียวกันลมระดับ 925 เฮกโตปาสคาล หรือประมาณ 750 เมตร เหนือจากพื้นดิน เริ่มพัดในหลายทิศทาง โดยบางช่วงเวลาจะพัดเป็นลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ แทรกเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ส่งผลทำให้ในช่วงนี้มีสภาพอากาศที่แปรปรวน แต่อย่างไรก็ดีบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดส่วนบริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในช่วงเช้าของวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงที่อ่อนกำลังลงบ้าง ในขณะที่ช่วงกลางวันแสงแดดจัดจากดวงอาทิตย์อาจส่งผลทำให้มีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวกันบ้าง ส่วนค่าฝุ่น PM 2.5 ช่วงนี้เริ่มมีการสะสมเนื่องจากลมระดับล่างพัดด้วยกำลังอ่อนลงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ เตรียมตัวรับมือ สวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อจำเป็นต้องออกทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งเอาไว้ด้วย ส่วนบริเวณภาคใต้การกระจายตัวของฝนลดลงเช่นกัน เนื่องจากลมมรสุมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยยังคงมีกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรง โดยเฉพาะบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 4-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-32 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-10 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 16-18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาค โดยมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส สภาพอากาศที่ยังคงหนาวเย็น ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่อง เฝ้าระวังอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงที่สภาพอากาศแห้ง จากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะอ่อนกำลังลง และอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 31 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ จึงทำให้อุณหภูมิค่อยๆ ขยับสูงขึ้น 2-5 องศาเซลเซียส โดยในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนยังคงถูกปกคลุมด้วยคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนที่พัดนำพาอากาศเย็นและแห้งจากเทือกเขาหิมาลัยเข้ามาส่งผลทำให้ในช่วงเช้าบริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ยอดดอยและยอดภูยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดให้ได้สัมผัสในวันที่ 31 มกราคม ถึง 1 กุมภาพันธ์นะคะ หลังจากนั้นอุณหภูมิจะค่อยๆขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนบริเวณภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน อุณหภูมิจะขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ ช่วงเช้ายังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสกันบ้าง ส่วนในตอนกลางวันแสงแดดจัด ความร้อน และลมที่พัดเบาลง จะส่งผลทำให้มีสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเลยทีเดียว โดยกระแสลมระดับ 925 เฮกโตปาสคาล หรือประมาณ 750 เมตรจากพื้นผิวดินจะพัดเบาลง ส่งผลทำให้ค่าฝุ่นละอองและหมอกควันหลายพื้นที่ อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือและเฝ้าระวังในช่วงวันที่ 31 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์เอาไว้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 9 กุมภาพันธ์ บริเวณประเทศไทยตอนบนจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เนื่องจากพบสัญญาณของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่เสริมเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกรอบ โดยจะแผ่ทะแยงมาเข้าปกคลุมในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ และจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนในช่วงเช้าของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเล็กน้อย โดยในช่วงค่ำของวันที่ 6-7 กุมภาพันธ์ บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัส และหลังจากนั้นมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน จะแผ่เสริมเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนอีกรอบ ในช่วงวันที่ 8-12 กุมภาพันธ์ ซึ่งจะส่งผลทำให้อุณหภูมิขยับลดลงได้ 2-4 องศาเซลเซียส ลมหนาวจะพัดแรงขึ้น หลายพื้นที่จะมีอากาศหนาวเย็นสุดสถานอีกรอบ โดยเฉพาะบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นระลอกนี้เป็นด่านแรก จึงทำให้อุณหภูมิกลับมาลดลงได้อีก พร้อมทั้งมีอากาศเย็นถึงหนาวกันอย่างต่อเนื่องยาวๆหลายวันติดต่อกัน ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีอากาศเย็นในช่วงเช้า ตอนกลางวันมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว เนื่องจากกระแสลมพัดแปรปรวน ชี้ให้เห็นถึงสัญญาณการเข้าสู่ปลายของฤดูหนาว โดยจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาปกคลุมทำให้ในช่วงกลางวันมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนั่นเอง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน ปี 2568 เรียกได้ว่าฤดูหนาวทำงานแบบดีงาม มีอากาศหนาวเย็นแบบยาวๆต่อเนื่อง จากที่รอคอยมาหลายปี อากาศหนาวเย็นเพียงแค่ 2-3 วันก็หมดไปแล้ว ปีนี้เย็นแบบชุ่มฉ่ำ เย็นแบบหนาวสถานชื่นอกชื่นใจกันเลยทีเดียว แต่นี่ก็เข้าสู่ช่วงปลายฤดูหนาวแล้ว สภาพอากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงและแปรปรวน ขอให้ทุกท่านติดตามอัปเดต พร้อมทั้งดูแลรักษาสุขภาพอย่างใกล้ชิด และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ